ตอบผิดกินมาม่าเผ็ดคูณสาม
หนึ่งบวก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 หนึ่งเท่ากับ
เก้า
ผิด
สิบห้า
ผิด
ห้า
ถูกต้อง ห้าหนึ่งเท่ากับห้าสองเท่ากับสิบสามเท่ากับสิบห้าสี่เท่ากับยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่
ห้าเท่ากับยี่สิบห้า
ผิด
ห้าเท่ากับสามสิบ
ผิด
ห้าเท่ากับ ห้าเท่ากับห้า
ผิด
ห้าเท่ากับหนึ่ง
ถูกต้อง หนึ่งถึงร้อยบวกกันได้เท่าไหร่
บวกกันได้ได้ร้อย
ผิด
บวกกันได้ สองร้อย
ผิด
ห้าพัน
ผิด
สิบ
ผิด
ห้า
ผิด
ยี่สิบ
ผิด
ห้าสิบ
ผิด
ผมจะไม่ได้เราจะไม่ไหวแล้ว